รถเก๋งซีดานยอดฮิตสุดประหยัดน้ำมันกับ Toyota Corolla Altis ปี 2021 คันนี้ผ่อน 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ได้ไมล์หลักหมื่นไปด้วย ลูกค้าผ่อนดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ รถสวยรถดีและมีคุณภาพ ต้องเสรีไทยรถสวยนะคะ รับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ 100%แน่นอนนะคะ และใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งสักหนึ่งคัน แต่ไม่ชอบแบบอีโคคาร์นะคะ เพราะว่ามันขนาดเล็กเกินไป หรือใครที่อยากได้แบบประหยัดน้ำมันนะคะน้องแหม่มแนะนำคันนี้เลยสำหรับ Toyota Corolla Altis ปี 2021 นะคะ คันนี้ผ่อน 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ และที่สำคัญได้ไมล์หลักหมื่น ได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ สภาพป้ายแดง แต่ราคานะคะ ถูกกว่าป้ายแดงถึง 200,000 บาทเลยนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่มองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าวันนี้น้องแหม่มมีมาให้ดูเลยนะคะ รีวิวกันชัดๆเลยนะคะสำหรับรถเก๋งซีดานนะคะ ขนาดกลางของเรานะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ มาดูสภาพรอบรถกันเลยสำหรับคันนี้ได้สีขาวเดิมโรงงานนะคะ นี่เลยจะเป็นสีขาวออกสีขาวมุกนะคะ รถสีเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้ได้โฉมหน้าใหม่มาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโคมฟูเมเนเชงนะคะ ก็เป็นโฉมหน้าที่รุ่นปี 20 ขึ้นไปแล้วนะคะ ในส่วนของนี่เลยโครเมียมนะคะ ซึ่งตัดกับด้านหน้าที่เป็นสีดำนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ก็ถือว่าออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลยนะคะ โลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่ครบนะคะกันชนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวได้อย่างลงตัวเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโคมไฟนะคะโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟฮาโลเจน แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟ LED นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าดวงไฟก็ดวงใหญ่กลมโตนะคะ ให้ความสว่างตลอดการเดินทางแน่นอนนะคะ โดยรวมโฉมหน้าก็ขับไป 10 ปี 20 ปีก็ถือว่าไม่เก่าเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ ออกแบบมาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดีไซน์ใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะมาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ได้ล้อแม็กนะคะล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ยางนะคะน้องแหม่มเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ดอกยางหนาๆเน้นๆเลย ร่องยางนะคะยังลึกนะคะ สามารถใช้งานได้ 3-4 ปีนะคะ ขับขี่ได้ยาวๆเลย และก็เป็นตัวดิสเบรกด้วยนะคะ ตัวนี้ได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะสำหรับ Toyota Altis เนาะ ด้านข้างพี่ๆดูนะคะ สภาพรถนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีตำหนิใด ๆ เลยนะคะ กระจกตัวนี้ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ฝาครอบกระจกก็เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะคะ ตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเลย คิ้วนะคะก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ ถือว่าเป็นรถ C segment ที่ให้ความเป็นโครเมียมนะคะ ให้ความหรูหราตลอดคันเลยนะจ๊ะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจนะคะ smart keyless นะคะ สามารถเปิดปิดนะคะ โดยไม่ต้องใช้กุญแจได้เลยนะคะ มาดูโครงสร้างภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์คนี่แกะให้ดูเลย กลมสวยทุกจุดนะคะ สวยงามนะคะ เรียงกันเป็นแบบนี้เลยนะคะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะอ่ะสวยดูเลยป่ะพี่ๆมองไม่ชัดเนาะนี่เลยนะคะ กระดูกงูหรือว่าขอบยางก็คือยังแบบยังเหนียวยังแบบเหมือนคนรถที่ยังไม่ได้ใช้งานนะเนาะอ่ะนี่เลย แล้วหัวน็อตต่างๆ ก็ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ตัวนี้นี่ให้ดูได้เลยนะคะ กลมสวยทุกจุดนะจ๊ะไม่มีการถอดออกมาพ่นนะคะ ตัวนี้ อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้าง โครงสร้างด้านหลังนะจ๊ะสำหรับประตูด้านหลังนี่เลยอ่ะแกะให้ดู แกะให้ดูกันแล้วก็แกะให้ดูทุกบานเลยเหนียวนะคะ เหนียวนี่ ให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดรถโดนชนท้ายมานะคะ หรือโดนชนมาจากด้านข้างนะคะ เม็ดอาร์คมันจะไม่เรียงสวยกันแบบนี้นะนี่ สวยงามจ้าสภาพป้ายแดงนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านเนาะ อ่ะมาดูด้านหลังกันต่อเลยสำหรับคันนี้ Toyota Altis นะคะเครื่องยนต์ 1.6G ปี 2021 ก็ออกแบบมาได้ทรงหรูหราเลยทรงสปอร์ตนะคะ เป็นทรงที่ดูจากด้านหลังก็คือรถเก๋งซีดานที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวความประหยัดน้ำมัน หรือว่าความสปอร์ตนะคะ ครบจบที่คันนี้จริงๆเลยนะคะอ่ะไฟเบรกนี่ ตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวก็เกือบจะเป็นระบบ LED เต็มระบบแล้วนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีคาดโครเมียมมาให้นะคะ เพิ่มความหรูหรายิ่งขึ้นเนาะโลโก้ Toyota ก็มีมาให้ครบนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะที่เก็บสัมภาระนะคะที่เปิดฝากระโปรงหลังนะคะ หรือว่าฝาท้ายด้านหลังก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ มีปุ่มมาให้นะคะ ไม่ต้องไปเปิดจากด้านในเนาะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นพรมกำมะหยี่นะคะ ตัวนี้ก็ดูจากแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ ยังใหม่กริบอยู่เลยเนาะให้ความกว้างความสูงความลึกนะคะ เก็บ กระเป๋าเดินทางนะคะสำหรับรถอันติสก็ถือว่าเป็นรถที่แบบถ้าขับขี่ในเมืองอยู่แถวกรุงเทพก็จะเป็นรถแท็กซี่นะคะ พวกต่างชาตินักท่องเที่ยวก็ใช้งานกันเยอะนะคะ เป็นรถสาธารณะนะคะ ห้องเก็บสัมภาระเขาก็เลยมาดีไซน์มาแบบใหญ่ ๆนะคะ เพื่อเก็บสัมภาระได้เยอะขึ้นเนาะ แล้วก็ด้านล่างนี่เลยนะคะ ก็จะเป็นยางอะไหล่นะคะ เป็นของมิชลินเลยยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เครื่องมือแม่รงแม่แรงก็ยังอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คที่ฝากระโปรงก็กลมสวยกิ้งนะคะนี่ ไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอนจ้ะพี่จ๋ามั่นใจได้เลยนะคะ ของเรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ 100%แน่นอนนะนี่ให้ดูเม็ดอาร์คและดูหัวน็อตต่างๆเลย ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็พรมตรงนี้ก็เป็นกำมะหยี่นะคะ ดูจากสภาพคือเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะพลาสติกขอบๆก็นี่ยังใหม่กริบนะคะ เงาดำวับแบบนี้เลยนะคะ โดยรวมด้านหลังก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะอันนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะคะ ยังคงสามารถใช้งานได้นะคะ ตอนนี้ไล่ฝ้าอะไรมีมาให้ครบนะคะนี่เลย สวยงามนะคะสำหรับอันติสนะคะใครที่มองหาอยากได้รถเก๋งสักคันนะคะน้องแหม่มแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะมาดูโครงสร้างฝั่งซ้ายมือกันบ้างนะคะ อึ๊บ นี่ บอกแล้วว่าสวยงามนะคะกลมสวยทุกจุดนะคะไม่มีรอยขยับเขยื้อนไม่มีบิดเบี้ยวนะคะสำหรับเม็ดอาร์คของเราเนาะ อึ๊บ โอเคสำหรับภายในขออนุญาตขึ้นไปด้านบนดีกว่าให้ดูของจริงเลยนะคะว่ามันนั่งสบายขนาดไหนนะคะนี่นะคะไม่ว่าจะเป็น headroom deadroom นะคะความสะดวกสบายนะคะความกว้างนะคะก็ถือว่ามีมาให้ครบเลยนะคะเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะตัวนี้เดินด้วยตะเข็บสีขาวนะคะเข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ครบนะคะแอร์นะคะไม่ต้องกลัวร้อนนะคะเราก็มีมาให้นะคะสำหรับด้านหลังนี่สามารถติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้นะคะเคยมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะสามารถติดตั้งคาร์ซีทแล้วก็พาลูกๆมานั่งด้านหลังได้นะคะก็ด้านหลังที่นั่งผู้โดยสารก็โดยรวมก็ถือว่ากว้างนะคะนั่งได้ 3-4 คนกันเลยนะจ๊ะ อ่ะมาต่อกันที่ด้านหน้านะคะ อึ๊บ นี่ อึ๊บแกะมันอึ๊บ อ่ะเหนียวนะคะเหนียวนะคะ อ่ะนะคะในที่สุดเราก็แกะออกนะคะเพราะมันเหนียวจริงๆนะคะเหมือนรถที่ไม่ได้ใช้งานเลยนะคะพี่ๆดูนะคะเม็ดอาร์คคือกลมสวยเรียงกันแบบนี้เลยนะคะนี่คือรถสภาพป้ายแดงชัดๆนะคะแต่เป็นรถมือสองนะคะแต่ราคาถูกกว่าป้ายแดงนะคะถึง 200,000 บาทเลยจ้ะพี่ๆจ๋าโอ้โหใครที่อยากจะออกป้ายแดงนะคะแนะนำมาออกที่นี่นะคะเสรีไทยรถสวยนะคะนี่พี่ๆดูแผ่นเพจนะคะนี่คือของแท้เลยนะไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังวันจดทะเบียนนะคะหัวน็อตต่างๆนี่ซูมให้ดูใกล้ๆไม่เคยมีแบบ ตะขุกตะขิกนะคะไม่มีบิดเบี้ยวนะคะตัวนี้นะคะนะคะเดี๋ยวไปชมต่อในส่วนของภายในกันดีกว่าค่ะ มาดูต่อในส่วนของภายในด้านหน้ากันบ้างนะคะเริ่มที่แผงประตูเลยจ้ะตัวนี้นะคะสำหรับกระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้ง4บานแล้วนะคะแผงประตูก็จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็กระจกด้านนอกก็สามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วเนาะสำหรับคันนี้เบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะเป็นวัสดุหนังแท้เลยนะคะเดินด้วยตะเข็บสีขาวเช่นกันนะคะ รักษาความสะอาดง่ายนะคะไม่ค่อยติดฝุ่นนะคะหรือว่าเลอะเปื้อนก็สามารถใช้ผ้าใช้กระดาษทิชชู่เช็ดได้เลยนะคะพวงมาลัยก็หุ้มหนังมาให้แล้วนะคะมีมัลติฟังก์ชันนะคะด้านซ้ายนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายเนาะคันนี้ไมล์เพียง 80,000 เท่านั้นนะคะมีปุ่ม push start แล้วนะคะตัวนี้ปี 21 ก็จะได้เป็นปุ่ม push start นะจ๊ะเกียร์ออโต้นะคะนี่เบรกมือแบบดึงนะคะตัวนี้ก็นะคะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะหรือว่าเป็นระบบดิจิตอลแล้วนะคะส่วนเครื่องเสียงก็เป็น ระบบวิทยุอยู่นะคะ ตัวนี้แต่ก็สามารถรับสายวางสายได้เนาะคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถทนแดดทนความร้อนนะคะ ได้ถึง 80 องศาเซลเซียสเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีคาดโครเมียมมาให้นะคะ โอ้บอกเลยว่าของเขาก็ความเป็นโครเมียมก็ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในก็คือมีมาให้ทั้งคันนะคะ ความหรูหรามากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ที่เก็บสัมภาระนะคะ มาพร้อมคู่มือ การใช้งานของรถก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ตัวนี้นี่คู่มือยังอยู่ครบเนาะที่เก็บสัมภาระก็สามารถใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ ช่องตรงกลางก็สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ มี power outlet นะคะ มีที่เชื่อมต่อ USB Type A ได้นะคะ ตรงกลางก็สามารถวางแก้วได้นะคะ โดยรวมนะคะก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ไฟเฟิงอะไรก็สามารถยังคงใช้งานได้ตามปกติเนาะกล้องมองหน้ามีมาให้ครบนะคะ ตัวนี้ก็มาจากศูนย์เลยนะคะ จากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะสำหรับกล้องนะคะ ตัวนี้ก็ให้แอร์แบ็กมาถึง 7 ใบเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis ถือว่าความปลอดภัยแน่นหนารอบคันเลยนะคะสำหรับแอร์แบ็กของเรานะคะอ่ะโดยรวมภายในก็ถือว่ากว้างมากออปชั่นสิ่งอำนวยความสะดวกสบายคือมีมาให้ครบจบที่คันนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.6G นะคะนี่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เติมน้ำมันเชื้อเพลิง 91 E 20 E 85คือเติมได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ 1,600 ซีซีนะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง 125 แรงม้านะคะ แรงบิดที่ 156 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ ไม่ว่าจะขับทางใกล้ทางไกลนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะคะ ตัวนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีต่างๆนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS ก็มีมาให้ครบนะคะ พี่ๆดูเม็ดอาร์คนี่ ยังกลมสวยนะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวเลยนะคะหม้อแบตเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ คานเดิมน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมกันเลยนะคะตรงนี้อาจจะให้ดูคานเดิมได้ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีพลาสติกบังอยู่นะคะ และก็ดูหัวน็อตได้นะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยนไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ตัวนี้ ดูฝากระโปรงนิดนึงนี่สำหรับฝากระโปรงนี่พี่ๆดูหัวน็อตเลยนะคะ ใส่กิ้งนะคะ ขาวเปียบนะนี่ เม็ดอาร์คนะคะ กลมสวยทุกจุดนะคะ นี่เดิมๆจากโตโยต้ากันเลยนะคะสำหรับฝากระโปรงนะคะ นี่กดดูได้เลยนะซีลเดิมเลยนะคะ เป็นรอยเล็บน้องแหม่มอยู่เลยเนาะแผงกันความร้อนก็มีมาให้นะคะสำหรับตัวนี้ใครที่กำลังมองหารถเก๋งสักหนึ่งคันนะคะ แต่อยากได้แบบซีดานทรง body แบบใหญ่ ๆนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis นะคะ คันนี้ปี 2021 นะคะ ที่ถูกกว่าป้ายแดงถึง 200,000 บาทเลย และที่สำคัญผ่อน 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญาคันนี้ได้ไมล์ 80,000 ด้วยนะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะคะ ที่นี่รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ 100%แน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ เดือนนี้น้องแหม่มก็มีโปรโมชั่นนะคะลดอลังปังทุกคันนะคะ จอง 999 บาทนะคะ และยังมีส่วนลดพิเศษให้อีกด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโล ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นเพียงแค่ 1.59 เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าย้ำเลยว่า 1.59 นะคะ ดอกเบี้ยนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ และยังมีขับฟรี 90 วันให้อีกด้วยนะคะ ยังไม่หมดยังมีบัตร SRT Family Card นะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานไปเลยนะคะ ลูกค้าออกไปแล้ว 10 ปี 20 ปี 30 ปีก็สามารถยังคงอยู่ในความดูแลของเสรีไทยรถสวยนะคะ มั่นใจได้เลย บริการหลังการขายทุกระดับประทับใจแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0950304555 นะคะ 0950304555 นะคะ โทรมาได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยตอบอยู่นะคะ หรือใครที่กำลังมองหารถสักคันนะคะน้องแหม่มแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าสวัสดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยจ้า โอเคสำหรับใครสนใจก็โทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ